กาตาร์หรือเลบานอนที่จะเก็บสามแต้มแรกได้ในศึกเอเชียคัพรู้กันคืนนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้วตัวเน้นตัววีตัวการันตีปัดขวาชิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับส่วนแนวทางวันนี้สามคู่คัดมาให้เหมือนเดิมนะครับไปกันเลยคู่ที่หนึ่งไปเที่ยวบอลกระชับมิตรทีมชาติคู่ระหว่างสวีเดนพบกับเอสโตเนียคู่นี้เจอกันมาล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นฝั่งสวีเดนถล่มยับทั้งสองเกม สองศูนย์ กับ ห้าศูนย์ คืนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่สนามกลางถึงแม้จะเป็นบอลกระชับมิตรแต่ฟอร์มสวีเดนดีกว่าทุกอย่างเอสโตเนียสิบสอง เกมในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ชนะเพียงเกมเดียวเสมอไปสามแพ้ไปแปดเกมเกมค่ำคืนนี้ขอขึ้นรถสวีเดนดีกว่าผลก็คงไม่ต่างจากเดิมกำแพงแค่นี้ผ่านได้สบายสำหรับสวีเดนไปต่อกันคู่ที่สองนะครับไปเที่ยวเอเชียนคัพคู่ระหว่างกาตาร์พบกับเลบานอนกาตาร์ฟอร์มกำลังดีสี่เกมล่าสุดชนะสามแพ้ไปหนึ่งเกมนี้เป็นคู่เปิดสนามเอเชียนคัพแข่งที่กาตาร์กำลังใจมาเต็มนะครับสำหรับเจ้าบ้านกาตาร์กำแพงที่เปิดออกมาดูแล้วไหลลงเยอะพอสมควรนะครับแต่เชื่อว่ากาตาร์จะชนะเลบานอนได้ไม่ยากเพราะเลบานอนเองเล่นนอกบ้านไม่ดีเลยฟอร์มในปี สองพันยี่สิบสาม ชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปห้าเกมคู่นี้ไปขึ้นรถกาตาร์ดีกว่านะครับกำแพงแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาผ่านได้สบายสำหรับกาตาร์ในค่ำคืนนี้ไปต่อกันคู่ที่สามนะครับไปเที่ยวฝรั่งเศสดิวิชั่นสามคู่ระหว่างเรด สตาร์ เก้าสิบสาม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอแลงเรด สตาร์ เก้าสิบสาม ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆใครคิดจะมาหยุดเขาคงไม่ได้แน่ในช่วงนี้ในบ้านบอกเลยโหดจัดชนะเจ็ดเกมติดและชนะเกินกำแพงไปห้าแพ้ไปหนึ่งส่วนผู้มาเยือนอย่างโอแลงก็ไม่ใช่ย่อยทีเดียวห้าเกมหลังชนะทั้งห้าเกมและชนะเกินกำแพงไปสี่เกมด้วยไปดูการเล่นเยือนก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับชนะสามเกมติดแต่ทว่าไปดูเฉพาะเกมเยือนในลีกฟอร์มยังคงไม่ได้ดีเด่นอะไรมากยังทรงๆอยู่ไว้ใจยังไม่ได้นะครับสำหรับทีมเยือนทำให้เกมค่ำคืนนี้มั่นใจเรด สตาร์ เก้าสิบสาม จะบดขยี้ผู้มาเยือนได้สบายไปขึ้นรถเรด สตาร์ เก้าสิบสาม ได้เลยครับสำหรับคู่ที่สามในค่ำคืนนี้ส่วนใครที่อยากรู้ตัวเน้นตัววีตัวการันตีปัดขวาชิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับไม่เน้นไม่ดีเราไม่ให้เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองคลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับรับรองไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ